ผมก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดแม่งสดๆร้อนๆมีแค่เกริ่นให้นิดเดียวว่าเอ้ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้มันวันพุธวันพุธมี
อืม
ไม่ใช่วันพุธดิจำไม่ผิดคือเช้าวันพฤหัสไทยเลย
อืม
อ่าอยู่ดีบอกว่า Shion จะมีประกาศสำคัญนะ ผมก็ก็ไปส่งให้ message ทางมาจิจังเฮ้ย กูว่าไม่รอดกูว่าแก๊สว่ะ
อืม
มาจิจังก็ยังจุดๆๆอยู่
คือ ผมผมก็แบบเฮ้ยใช่เหรอมันจะแบบมันแบบว่าแต่แต่ทีเนี้ยแล้วเทียบกันแล้วอ่ะแบบอย่างอย่างฮาจามะเนี่ยจะประกาศเรื่องสำคัญแต่ฮาจามะมันชอบปัดไง
อืม โอ้อาจจะมาแม่ง <chuckles> รู้อยู่ว่าปั่น
เออแต่ว่า แต่คนเนี้ยอ่ะ
คือคนนี้เขามีร้องรออยู่ไงเออ
อืมอืมอืม
ว่าว่ามีเขาลาเป็นเกือบปีเลยนะแล้วก็กลับมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกว่ามีประกาศสำคัญ ผมว่าไม่รอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออมาจังบอกรอก่อนแล้วกันแล้วก็มันคือมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งประกาศอะไรสองถ้าแก๊สแล้วเราจะถ้าจะมาพูดในไลฟ์เราจะพูดถึงแง่ไหนอ่ะ
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ อืม อืม
แต่อย่างแรกเหรอก่อนก็คือ ตามคาดก็คือพอประมาณ บ่ายๆเย็นๆของเมื่อวานก็ประกาศ
ฮะ
graduation ไปแล้วก็มาจินจังก็นั่นแหละก็ยัง ก็ถามว่าพี่จะพูดไหม
อืม
ฟังแล้วฟังจากประกาศแก๊สก็ขอพูดสักหน่อยเพราะมันก็มีประเด็นให้พูดก็มาจินจังก็เสกให้เลยวันพฤหัสนะเรื่องเกิดวันพฤหัสทำภาพวันพฤหัสคุยวันศุกร์นี่แหละ
อืมอืมอืม ครับ
Murasaki Shion ครับผม อืมก็โดยรวมโดยภาพรวมๆก่อนเขาเป็น สมาชิกรุ่นที่สอง
อืม
อ่าฮะเขาเป็น second generation
เก่าแก่เหมือนกันนะอืม
เออเออนั่นแหละศูนย์แต่ว่ามันมีศูนย์ด้วยแต่ศูนย์มันมัวๆซั่วๆว่ากันไป ก็คือเป็นอ่ารุ่นที่สองของ Hololive
อืม
อ่าฮะก็มีใครบ้างรุ่นสองก็มีนาคิริอายาเมะมีโชโกะมีแควแควกสุบารุแล้วก็คนที่นะคนที่เราคุ้นชื่อแต่ไม่คุ้นหน้าแล้วอาจจะคุ้นหน้ากันอยู่แหละแต่เราไม่เห็นแล้วจะเห็นได้ก็คือไปดูเก่าก็คือมินาโตะอควา
ครับ อืม อ่าอืม
ก็อยู่รุ่นเดียวกับมะควอนั่นแหละเดบิวต์วันที่
ครับ
เดบิวต์วันที่สิบเจ็ดสิงหาสองพันสิบแปดก็ปีนี้สองพันยี่สิบห้านับง่ายๆก็แปดปีเจ็ดปีเจ็ดปีอ่าเจ็ดปี
โอ้ เจ็ดปีเกือบเจ็ดปีละอืม
อืมอืมที่น่าสนใจคือ ตอนที่เดบิวต์อ่ะชิอองอ่ะเป็นคนที่เดบิวต์คนที่สองในรุ่น
ครับ อืม
คนที่เดบิวต์คนแรกคืออาควา และเดบิวต์คนที่สองคือชิออง
อืม อืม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 ต่อกัน
อ่าน่าสนใจเออต่อกันเลย
อืม
อืมต่อกันเนี่ยหมายถึงว่าเดบิวต์ต่อกันนะ
อ่าต่อกันคือดีเดบิวต์ต่อกันแล้วก็แล้วก็ต่อกันโอ้ my god
<laughs> ชิออง
โอ้
เขาว่าไม่ได้ <coughs> มาจากการออดิชั่นเป็นการที่ Cover ไป scout มาเลยบอกเฮ้ยเธอมาเป็น Vtuber ค่ายฉันสิ
อืม
อื
อืมอืมอืม
ม สุดยอด ใช่ ก็คือนั่นก็คือไม่ได้ audition ไปเลยก็มาตาม อ่า มาตามกัน เรา เราก็คือเราเหมือนเคยลงไปแล้วว่าลูเชียก็ไม่ ก็ไม่ได้ audition ป่ะ ก็ scout เหมือนกับเปโกล่าอะไรประมาณนั้น ก็ผ่านก็คือจะมีสองส่วนคือการ
อืม
มาแบบอ่า audition กับการมาแบบ scout
ครับอืม
อือฮึซึ่งโดย content โดยรวมของเธอจะเป็นวาไรตี้หลากหลาย แต่ถ้าเป็นคอนแต่ว่าคนจะโด่งดังในการเล่นเกม
อืม
เยอะ stream ที่เล่นเกมอ่ะคนดูเยอะมากเล่น แต่ว่าจะเป็นพวก stream collab แบบแบบโมโมทาโร่เล่นกับเปโกระไมคราฟเล่นกับลาพัสอะไรพวกนี้โอ้โหคนดูเพียบ
อืมอืมอืม
อืมแล้วก็ที่ดังอีกทีคือคือเล่นโปเกมอน
อืม
อืม ก็ก็ถือว่าคนดูเยอะเหมือนกัน Minecraft ถึงแม้จะเป็นวาไรตี้หลากหลาย แต่ว่าจริงๆอะดังจากการเล่นเกมแต่เยอะ
อืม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 
อืมแล้วก็อ่าฮะ แล้วก็สิ่งที่แบบว่าเป็นอะไรนะ เป็นไฮไลท์ในชีวิตการเป็น Vtuber ของเธอก็จะมี อ่า เป็นนั่นเป็น collab กับอาชัวเรน เป็นตัวกาชาในอาชัวเรนเว้ย
อ๋อนี่นี่อันนี้อันนี้
แน่สองตัว
เนี่ยเปิดรูปก่อนอาซูเลนอาซูเลนนะ
อืมใช่เออแต่รู้สึกผมจำไม่ได้แล้วมีใครบ้างอะอันนี้ผมรีบพอดีมันมีวันเดียว ผมก็รีบหาเลยเอ๊ะชิอองเคยมีปรากฏแกบ้างอ่ะไปมีตัวกาชาอาชาเลนนะ
อืมอืมอ่ะ
แต่อันนี้ก็คือไม่นานมานี้ก็คือเฮ้ยไปออกคอนเสิร์ตค่ายดีออดเว้ย ที่เกมวันเออนั่นแหละเกมวันเป็นงานอีสปอร์ตเว้ย
อ๋อ
เออแล้วก็แม่งรวมแบบรวมญี่ปุ่น อินโด อี เอ็น เลยเว้ยมันคือรอบนั้นมีชิออง มีดาพัส มีโคโบ มีหนูเบ ที่เป็น อีเอ็น
น่ะนี่เปิดรูปแล้วนะ
เออ นั่นแหละ เป็นนั่นเลยจัดคอนเสิร์ตงานอีสปอร์ตวันเลยเว้ย
อืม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 
เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังมีให้ดูอยู่
ครับอืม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 
เออซึ่งก็น่าทึ่ง คือเราถึงเราจะบอกว่าเป็นวาไรตี้เล่นเกมอะ แต่ว่าจริงๆเธอร้อง cover เพลงเยอะ
อืม
หรือถ้าเกิดดูในไลฟ์นี้ skill การเต้นใช้ได้เลย
อืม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 
เชี่ยแล้วแม่งแบบการเป็น Hololive นะ <chuckles> มันต้องเต้นได้ด้วย
คือ ผมเคยพูดไว้ว่าแบบสมมติสมมติอยู่แบบผมทำอย่างเงี้ยทำช่องอย่างเงี้ยอยู่สักวันหนึ่งแล้วมาบอกว่า
อืม อ่า
เฮ้ยไปร้องเพลง เอ้ยต้องต้องร้องเพลงนะต้องเต้นด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า my god เดี๋ยวก่อน <laughs> อะไรงี้อะไรงี้เออ
อืม
ก็ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับคนที่แบบว่าทำทำสตรีมมิ่งทำอะไรเงี้ยเอ่อ skill บางอย่างมันไม่ได้แปลว่าแบบ
อืม
ไม่ได้แปลว่าเอางี้ไม่ได้แปลว่าพูดเก่งแล้วต้องร้องเพลงได้แล้วคนที่ร้องเพลงได้ไม่ได้แปลว่าต้องเต้นได้เออเรียกแบบนี้ได้ไหมเออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละแต่ว่าในตอนเนี้ยอุตสาหกรรมของ
อืม อืม
Vtuber บางทีมันไป มันไปถึงเลเวลนั้น มากขึ้นเพราะว่าตลาดมันแบบเปิดด้านนี้มากขึ้นไงเออ อ่ะต่อครับต่อครับ
อืม จะ จะอะไรก็แล้วแต่นะ คือภายในไม่รู้แหละ แต่ภายนอกชิอองเนี่ยถือว่าเป็นสตรีมเมอร์ที่ครบเครื่องคนหนึ่ง
อ่า
คือวาไรตี้คุยทสึมาจิคุย ปกติคุยเล่นกับคนดูคุยได้ เล่นเกม stream เล่นได้ ร้องเพลงร้องได้ เต้นเต้นได้ เฮ้ยดูมันครบเครื่องมากเลยนะ แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการออกถ้าเกิดเวลาเราถ้าเกิดรู้สึกว่ามันอิ่มตัวมันประสบความสำเร็จเนี่ยมันเวลา graduation เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยจะไปทำอย่างอื่นละอะไร ก็ว่ากันไป
อืม
แต่ขอยอมคือเนื่องจากเขาไม่ให้แปลเราก็จะไม่แปลตรงๆเราก็จะหยิบมาพูดเท่าที่เราฟังที่เป็นประโยคชัดๆแล้วเราฟังออกแล้วเราจะมาคุยกัน
อ่ะแล้วก็ปะ
คือการประกาศ
อืม
graduation มันไม่ได้เป็นประกาศ grad อย่างที่เราพูดตะกี้เนี่ยสิ
อ่ะ อันนี้ผมขอเปิดภาพอันนี้ด้วยอันนี้ประกาศทางการของของทาง Cover เขาอันนี้ภาพประกาศของ Cover เขามีสองภาษาเลยภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษซึ่งอันนี้ก็
อืม อืม
อันเนี้ยโดยโดยภาพประกาศเนี้ยก็เป็นอันนี้โดยทั่วๆไปเฉยๆว่าประกาศว่าคนนี้นะครับจะถือว่า graduate graduating on นะวันเสาร์ที่ยี่สิบหก
อืมเออ
เมษาแล้วก็
สิบเมษามีเวลาอีกเดือนหนึ่ง
เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆ
กว่าๆเออเดือนกว่าๆเออ
เดือน แล้วก็
อืม
อ่าก็พูดโดยแบบว่าเออ we understand this new may be difficult to fan and everyone to involve อะไรเงี้ยก็คือแบบเออ
อืม
อันนี้โดยทั่วประกาศนี่คือโดยทั่วๆไปไม่ไม่ได้มีลงรายละเอียดที่มาที่ไปว่าเกิดอะไรขึ้นเอ่ออะไรต่างๆก็แค่บอกว่าแบบเนี่ยแบบเอ้ยเนี่ยเขาเป็นแบบศิลปินของค่ายเราที่แบบอยู่มาถึงเอ่อเกือบเจ็ดปีเลยนะแล้วก็แบบว่าสร้างความสร้างความสำเร็จให้กับ
อืม อืม
Hololive อย่างดีงามเสมอมาจนถึง เอ่อจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยแล้วเราบอกเราก็รู้สึกว่าเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทำใจยอมรับได้ยากสำหรับแฟนๆนะเราก็ต้องแบบว่าเอ่อก็ขอให้ก็ขอขอบคุณแล้วก็แบบว่าขอบขอบคุณน้ำใจจากแฟนๆแล้วก็รวมถึงตัวศิลปินของเรามาณที่นี้บลาบลาบลานะอันนี้ก็คือตัวประกาศมีแค่นี้อืมพี่จินต่อเลย
อืม อ่านั่นแหละแต่ว่าในประกาศ graduation ที่เจ้าตัวออกมาพูดเอง
อืม
เออนั่นแหละไม่เหตุผลไม่ใช่อิ่มตัวเหตุผลว่าไม่ใช่ว่าจะออกไปทำอย่างอื่นหรือว่าอะไรเจ้าตัวก็ยังใช้คำว่าเนื่องจากมันเป็นคำเดียวกับของตอนอคอและของอคอมีแปล
อืม
translation ที่เป็น official ในเมื่อใช้คำเดียวกันก็จะขอแปลเหมือน
อ๋อ
official ตอนที่แปลจากอควก็คือแนวทางของบริษัทกับฉันแตกต่างกันน่าสนใจมากว่าทำไมเลือกใช้คำนี้
อืม เอ๊ะไอ้ตอนนั้นก็พระแม่ป่าชื่ออะไรนะ
เออ
อีกคนหนึ่งอะ
อ๋อฟาน่า
ฟาวน่าก็ก็พูดประมาณเดียวโทนโทนเดียวกันป่ะ
สามคนติดกันเลยนะอือฮึก็โทนโทนเดียวกันใช่
เออแนวทางไม่ตรงกันทำ
อืมและชิอองไม่ใช่
อะไรนะแนวทางบริษัทไปในทางที่ไม่อยากทำอะไรเงี้ย
ใช่และชิอองไม่ใช่เป็นคนหลังๆอะปีผมไม่แน่ใจตอนต้นนะแต่ว่าสถิติสองก่อนที่จะพักใหญ่ก่อนที่จะพักใหญ่ครึ่งปีสองสามปีหลังชิอองไม่ใช่คนที่ stream บ่อย อยู่แล้วด้วย คือไม่ได้แบบว่าตะบี้ตะบัน
อืม
stream ไม่ใช่เป็น streamer streamer monster หรือเรียกว่า stream เป็น <coughs> ประจำระดับหนึ่งก็เรียกยังเรียกว่าอย่างระดับนั้นไม่ได้ ก็คือ stream ในแบบว่าฉัน ฉันมีไอเดียว่าตอนนั้นจะทำอะไร ฉันถึงจะ stream ก็คือระดับนั้น
อืม อืม
เออ เป็น แล้วก็ Hololive ก็ให้ความอิสระระดับไหน แหม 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 เหมือนอวย Hololive แต่ก็ยอมรับว่าเป็นบริษัทที่ให้ Vtuber หยุดไปครึ่งปีกว่าๆ โดยเหตุผลที่ว่า เฮ้ย ทำไม่ไหว
อืม
ไปรักษาแล้ว เออ ซึ่งใน มีในประกาศ graduation ก็มีการบอกลักษณะนั้นว่า เฮ้ย หยุดไปยาวๆไป นึกว่ามันจะดีขึ้น กลับมาทันถึงระดับหนึ่ง มันก็รู้สึกว่าไม่ ก็ไม่ใช่
อืม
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 มีเรื่องให้คิดเยอะ มันพอมัน อะไรนะ คล้ายๆว่าไงอะ คือมัน มันไม่มีเหมือนกับอะไรนะ ใช้คำว่าไม่มีสมาธิทำได้ไหม อันนี้ผมไม่แปลตรงๆนะ เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม หยุดพักทุกอย่างน่าจะดีเอง แต่กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
คือแปลว่าเอาแปลว่าสุดท้ายก็คือ ที่ไปพักผ่อนไปเนี่ยเหมือนแบบว่า
อืม
อันที่ผมเดาก็เดาเองว่าสิ่งที่พักผ่อนไปแล้วสิ่งที่สิ่งที่กลับมาแล้วเจออีกทีหนึ่งอ่ะแปลว่าแบบ
อืม อืม
การพักผ่อนนั้นไม่ไม่ไม่สามารถช่วยเยียวยาความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือคาด
อ่า
คาดการณ์เอาจากสิ่งที่ได้ยินมานะอืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีคำกลางๆของ กลางๆของ stream เนี้ย stream graduation เนี่ย มีคำหนึ่งน่าสนใจที่ออกมาอีกแล้ว
ครับ
อ่า แปล อ่า อาจจะไม่ตรง เพราะว่าเขาไม่ให้แปล แต่ว่า
อืม
ขอแบบจับได้ประมาณว่า อ่า เขาพูดว่าเข้าใจว่าการเป็น Vtuber มีสังกัดอ่ะ มันต้องอยู่ตามแนวทางและกฎเกณฑ์ของสังกัด
ครับ อืม
มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ยิ่งอยู่ไปก็มีกฎเกณฑ์ที่ฉันไม่คาดคิดมาก่อน
อ่า
จนทำให้คิดว่า เฮ้ย แบบนี้มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้ตอนแรกเลย มันเยอะขึ้น
เออ
และนี่เป็นน่าจะเป็นที่มาของคำว่าแนวทางของฉันกับบริษัทไม่ตรงกัน
อืม อืมอืมอืม
เอ้ยนี่จำได้ไหมว่าเราเคยพูดอะไรประมาณนี้ตอนวิเคราะห์เรื่องเราตำเทปเรื่อง Hololive ในวันที่เปลี่ยนไป
เออก็ก็ก็คุ้นๆนะเออ
เออ แต่ว่า ในนะ ไม่มีใครทั้ง Shion ทั้งฟอร์น่าทั้งอควาก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าไอ้สิ่งที่เปลี่ยนไปนั้นคืออะไร
อืม
อืม
นั่นสินะเออ
ซึ่งเรา เราจับเองจากตอนนั้นเราสรุปจากไลฟ์นั้นเราเอา เราเอากิจกรรมของ Hololive อ่ะที่เขาประกาศมาเป็นผลงานอ่ะ ของเมื่อก่อนกับของปัจจุบันและแนวทางต่อไปว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง
อืม อืม
คุณจากซึ่งชิ Shion จะมีความชัดเจนกว่าอควออย่างหนึ่งคือเขา stream ไม่เยอะเขาจะ stream แต่การที่วางแผนสิ่งที่ทำแล้วตัวเองจะทำอ่ะตั้งใจทำเท่านั้นน่ะ ถึงจะออกมาเป็น stream อ่ะเนื่องดูจากจำนวน stream ที่ไม่เยอะมาก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าบอกว่าต้องไปอีเวนต์นั้น ต้องมีคอนเสิร์ต ณ ตรงนั้น
อืม
มีงานมาต้องรับงานแบบนั้น
อืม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 
อันนี้คือตามที่เราวิเคราะห์ว่า ถ้าเกิดทำอย่างงี้กับ Vtuber เอ่อ รุ่นแรก ๆ Vtuber รุ่นแรก ๆ ของ Hololive อาจจะมีแนวทางที่ไม่ตรงกันกับบริษัท ณ ปัจจุบัน
อืม
อืม
อ่ะ
ไม่ได้อวด อันนี้ อันนี้ที่พูดคือไม่ได้อวดตัวเองว่าเราพูดถูกนะ นี่คือวิเคราะห์ ซึ่งมันมีอะไรหลาย ๆ ต่างที่มัน ที่เราวิเคราะห์กับตัวตนของชิอองอะมันตรงกัน
อืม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 
อืม
อ่ะความเห็นผมด้วยแล้วกันความเห็นผมด้วยนะคือ
อา ๆ อืม
ผมว่าคนที่ตามมาน่าจะสัมผัสได้ว่า gen ใหม่ๆทั้ง อี เอ็น ทั้ง เจ พี เจนใหม่ๆ
เออเออ
จะมีอีกรส
พูดอย่างงี้มา จินจังพูดอย่างเงี้ย
จะมีอีกจะมีอีกรสชาติหนึ่งผมรู้สึกว่าได้ว่าคุณคุณจะต้องรู้สึกได้แน่นอนว่า
อืม
gen ใหม่ที่มาตอนเนี้ย อี เอ็น เท่าไหร่นะสี่ป่ะชื่อจิจัสติสป่ะ
อีเอ็นสี่ใช่ ๆ ๆ พวก Justice ใช่
อ่ะกับกับของ
หรือแม้แต่สาม ด้วยซ้ำ
ของไอ้นั่นอ่ะอ่ารีกรอสสองอ่ะ <laughs> ขอขอโทษเรียกผิดเรียกถูกนะ
อืม เออ Device Device เออ Device มี
เออ
Regos กับ อ่า โฟโก อืม
เออเดไอโฟลโกอันกับกับอ่าจัสติสอ่ะ
อืม ดีเออ Regos
คุณคุณน่าจะรู้สึกได้ว่าคุณน่าจะรู้สึกได้ว่าจัสติสกับโฮโลมิสไม่เหมือนกัน
เออและ Justice อืม เออว่ะ เออ ถ้าพูดอย่างงี้แม่งต่างกันเป็น
ซึ่งไม่ได้หมายถึงตัวละครคุณรู้คุณรู้สึกได้ว่า
ฟ้ากับเหวเลย ไม่ใช่หมายถึงตัวละครรู้แน ทิศทางการทำสตรีม
คน เหมือนคนเหมือนคนเอ่อเหมือนศิลปินคนละประคนละประเภทที่อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันเฉยๆเออ
อืม อืม
ประมาณนั้นอาจจะผมคิดว่าคุณน่าจะรู้สึกแบบนั้นเพราะผมรู้สึกแบบนั้นเอางี้แล้วกันนะแล้ว
ผมว่าชัด
แล้วผมเข้าใจว่า
ๆเอาโฟโกไปเทียบกับพวก Pekora Marine ดิรุ่นนั้นน่ะ
อ่ะอันนั้นอันนั้นยิ่งชัดเจนเลยยิ่งชัดเจนเลยซึ่ง
ไม่เหมือนกันเลยนะ เออ
ผมเลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าตอนเนี้ยทิศทางของของ Cover อ่ะกำลังค่อนข้างจะไปใน way ที่เนี่ยที่ที่ gen ใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นแบบนั้นอ่ะจะเป็นเป็นแนวทางประมาณเนี้ยเป็นหลักเออ
อืม อืม
มันก็ซึ่งแน่นอนมันก็จะไม่เหมือนกับ gen แรกๆแล้วถ้าสมมติว่าสมมติเฉยๆนะอันนี้ย้ำว่าสมมติเฉยๆนะเออว่าแล้วถ้า
อืม
gen แรกๆต้องมาต้องปรับตัวแนวให้ไปเข้ากับแนวทางที่เหมือน gen ใหม่ๆกำลังมาด้วยเนี่ยผมว่าก็ก็อืมก็ประมาณนึงอ่ะก็ก็ลำก็ลำบากประมาณนึงบางคนอาจจะทำได้แต่บางคนคือมันไม่ใช่ว่าไม่มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่พยายามทำแล้วทำได้ไงคืองานมันต้องต้องรักด้วยส่วนหนึ่งถูกป่ะเออเหมือนคุณ
อืม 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 ถูกแล้ว ใช่ โอ้ ขนาดเราทำแม่งสัปดาห์ละครั้งยัง บางทียังคิดเลย เชี่ย กูทำอะไรอยู่วะ <chuckles>
เออ เหมือนคุณเหมือนคุณเหมือนคุณในบริษัทเดิมแต่ว่าคุณอาจจะคุณอาจจะต้องแบบย้ายแผนกไปทำงานอีกประเภทหนึ่งที่
ทำทำไมวะ <chuckles> เออ ถ้าไปเทียบกับบริษัทใช่ เออ อืม
มันอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่มันงานงานคนละ feel กันขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกแล้วว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่าซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยพอไหวพอพอปรับตัวได้แต่บางคนก็ไม่ใช่ว่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม ซึ่งก็ก็ก็คิดว่าเป็นเป็นภาพสะท้อนที่เห็นออกมานะครับ อืม
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละ อ่าฮะ ก็คือ เอ้ย ย้ำอีกทีหนึ่งนะ คืออันนี้ย้ำคำของ Shion อันนี้ขอแปลเลยตรงๆว่า เพราะว่าอันนี้น่าแปล ก็คือหลังจากเนี่ย หลังจาก graduation ประกาศนี้แล้ว อาจจะมีข่าวลือต่างๆมาหลังจากนี้ก็อย่าเชื่อในข่าวลือ เชื่อในสิ่งที่ Shion พูดเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ตะกี้นี้ที่เราวิเคราะห์เราพูดกันเนี่ยอย่าไปเชื่อนะ
เอออย่าเชื่อนี่คือความเห็นของผมซึ่ง
ความเห็นเฉยๆเออ
ซึ่งเป็นเป็นเป็นอโนนิมัสในญี่ปุ่นคนหนึ่ง
อืมอืม
อ่าเรียกว่าอย่าแบบนี้ก็ได้เออ
ยังไง เออ ยังไงถ้า Shion ออกมาพูดอะไรหลังจากนี้ ออกมาอธิบายอะไรหลังจากนี้ เรา เราจะติดตามกัน เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ Shion เพิ่งมาประกาศ graduation คือเมื่อวาน
อ่า
แล้วก็จะ graduation จริงๆ คือปลายเดือนเมษา มันยังมีเวลาอะไรเหลืออีกเยอะที่นั่นแหละ
อ่า
Shion อาจจะมาอธิบายให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนอควอ
เดี๋ยวคงมีตารางไลฟ์อะไรต่างๆมาอีกแหละเนอะ
ที่จริงๆเราทำทิ้งห่าง อืม ซึ่งอควอก็ทิ้งระยะห่างระหว่าง graduation แล้วก็มีการเผยอะไรบางอย่างออกมาเหมือนกัน
เออ อืม
ว่า เออ ว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอะไรอย่างนี้ อืม
เนาะ
รวมถึงโคเอด้วยนะ โคเอ
เออสากาบาตะด้วยนี่หว่านะ
อืมฮึ ใช่ นั่นแหละ ก็มีหลายๆอย่าง ก็ ก็เหตุผลเดียวกันอีก <chuckles>
ว้าว เออแต่แต่ก็ยังไม่แต่ก็แต่เอ๊ะแต่จะว่าไปรอบนี้
โอ้
เขาเขาจะใช้คำว่าแบบจบการศึกษาออกมาหรือว่าออกมาเป็นอะไรนะ
อืม
affiliate แบบแบบอเมะวะ
อ๋อ Affiliate
เขาไม่ได้พูดถึงนะ
Affiliate แหละ คือ คือมันนั่น คือตอกเตี้ยทุกอย่างอ่ะ มัน Affiliate แต่ว่าก็ไม่โผล่มาเลยไง
อ่า
คืออาเมะโผล่ครั้งเดียว คือตอนโผล่มาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าว่า คาเมโอ อ่ะ ตอน
อ๋อ
คืออยู่เป็นตอนที่ฉลองมีดอ่ะ เออ โผล่เป็นคาเมโอข้างหลังเฉยๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าฮะ
แต่นอกนั้น ก็ไม่โผล่จริงๆ โผล่มาแค่เป็นเกมการ์ด คือผมว่าการใช้ Affiliate คือเป็น
ใช้ character ต่อ
เจ้าของสิทธิ์ใน character แล้วเออเอามาใช้ต่อหรือว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะฮะ
เออฮะ แต่ว่ามาโผล่แบบมาโผล่แบบจริงๆอย่างเงี้ย มัน มันน่าจะยากแล้วแหละ มันทำไม่ได้หรอก
อืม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 
เออเออ ก็ต้อง affiliate ไว้ก่อนแหละ เพราะจะได้เอามาใช้ asset ของ character ต่อได้
เออก็คงต้องเป็นแบบนั้น
อืมอืม ใช่ เออฮะ แต่ อ่ะ เวลาอีกหนึ่งเดือน ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะพูดอะไรอีกต่อไป ส่วนเราก็คือ ถ้าเธอมีพูดอะไรที่น่าสนใจก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้
อืม
เอ่อ พูดประมาณนี้ไว้ก่อนแล้ว ประกาศ graduate แล้ว และสิ่งที่เราเคย แล้วเอามาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยพูดไว้ตอน อะไรนะ โฮโลในทิศทางที่เปลี่ยนไป
อืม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 
แล้วจนเนี่ย Shion ก็ออกมาประกาศ เอ่อ graduate แต่ว่าทำไม นั่นแหละผมประหลาดใจว่าเป็นการนัดกันหรือเปล่า คือมันสามารถเลือกใช้คำอื่นได้ แต่ว่า สี่ห้า คนเนี่ยใช้คำเดียวกันหมดเลย <chuckles>
เดี๋ยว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 เป็นข่าวลือเดี๋ยวเป็นข่าวลือ
เป็นการฟ้องอะไรบาง ไม่ได้ข่าวลือ มัน มันเลือกใช้อย่างอื่นได้จริงป่ะล่ะ เออ ถ้าเกิดเรามันมีความอะไรนะ อันนี้
นะ
อาจจะใจร้ายกับ Hololive ไปหน่อย แต่ถ้าเกิดคนเราถ้าจากกันได้ด้วยดีจริงๆ
อืม
เอ่อ มันจะไม่เลือกใช้คำที่แปลกๆอย่างนี้
อ่า
หรือว่านี่ใน ใน ในฐานะคน หรือว่ามันเป็นอะไรกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นหรือเปล่า มาจริงจังว่าเกี่ยวหรือเปล่า
ผมว่ามันเป็น เหตุผลที่ เอ่ออะไรนะ ครอบจักรวาลที่สุด
อืม
ส่วนตัวเฉยๆนะ
ไม่ครอบจักรวาลสิ คือมันไม่ใช่สิ นี่มันคือ ใช้คำนี้มันคือเป็นการ โอเคอะ แต่เจ้า เจ้าตัวทุกคนพูดว่า มันไม่ใช่ความผิดบริษัท แต่คนฟังอะในความรู้สึกของผมอะ เอาจริง ๆ แล้วอะแม่งเป็นการโทษกึ่งหนึ่งนะเว้ย
อ่าอาจจะมองแบบนั้นก็
ใช่ไหม คือแนวทางไม่ตรงกับบริษัท ก็คือว่า ไอ้เหี้ย ถ้าเกิด อะ เอาตรง ๆ อะ แบบแรง ๆ อะ กูอยากทำอย่างหนึ่ง บริษัทแม่งทำอีกอย่างหนึ่งอะ
อ่า
มันก็ไม่ ดีเปล่าวะ จริงไหมล่ะ
อ่ะแต่แต่เอางี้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 โอไอเลยจริงจริงจังละจริงจังละเอางี้เอางี้
อืม อืม อา เฮ้ย มันประหลาดไง เออ
เอ่อแม้แต่ในวงการภาพยนตร์อ่าผมผมอาจจะอยู่ฝั่ง position ฝั่ง
อาๆ ๆ ๆ ฟังหน่อย ขอ อาๆ
เวลาเขามีแบบทีมงานเอ่อทีมงานที่แบบประกาศมาว่าเออทีมงานผู้กำกับอันนี้จะเข้ามาร่วมงานสตูดิโอนี้แล้วสุดท้ายมีการแบบ
ๆขอฟังหน่อย อืม
เอ่อสุดท้ายว่าแยกกันคุยกันไม่รู้เรื่องก็คือประกาศออกมาว่าผู้กำกับพบว่าแนวทางไม่ตรงกับสตูดิโอเลยออกมา
อา ๆ ๆ อืม
ซึ่งก็ว่าง่ายๆก็คือ
อืม
ไอเดียมันตีกันกูอยากทำแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าอีกอีกสตูดิโออยากทำอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม เออ ถ้าพูดอย่างงี้พอเข้าใจหน่อย
เออก็
ก็ใช่ เออ ๆ ๆ ก็ได้
ก็เป็นทรงนั้นแหละ
เออ ถ้าเกิดพูดในมุมของมาจริงจัง อย่างเงี้ย แปลว่า เออ ทุกคนไม่มีใครผิดเลย มันแค่ต่างกันทางความคิดจริง
อืม คิดกันไม่ตรงกันเออ
ๆเอออันนี้เข้าใจได้ อืม
ถ้าจะไม่ผิดอย่างเคย
ซึ่งก็น่าจะเหมือน
อ่าถ้าถ้าที่ว่าน่าจะเคยเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อเอาเคสหนังดังๆหน่อยละกันอย่างเช่นเอ่อด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สเตรนจ์
อืม อืม อืม
เปล่าวะ ด็อกเตอร์สเตรนจ์น่าจะใช่
อา
ด็อกเตอร์สเตรนจ์ภาคสองอืมถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นเขาจะได้ผู้กำกับคนหนึ่งมาคนไหนจำผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นไอคนที่ทำ
อืม อืม อืม
Evil Dead อ่ะ ตอนตอนนั้นน่ะเขาน่าจะเป็นแซมไรมี่
อืม อืม
เปล่าวะ เอออะไรสักอย่างเอาโทษทีโทษทีก่อนแซมก่อนแซมไรมี่หรือหลังจากอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
คือ ตอนนั้นเขาจะมีเอ่อ ตอนนั้นเขาจะได้คนคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาทำก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะก่อนหน้าจะได้เป็นแซมไลมี่มาทำเนี่ย หลังจากนั้นก่อนก่อนหน้านั้นน่ะเขาได้คนเขาเขาคุยไว้คนหนึ่งน่าจะเป็นผู้กำกับภาคแรก ผู้กำกับ Doctor Strange ภาคแรกแล้วประมาณว่าสุดท้ายคือไปกันไม่ได้แล้วผู้กำกับ
อืม
Doctor Strange ภาคแรกมาก็บอกเขาถอนตัวไม่ทำภาคสองเพราะว่าแนว
อืม อืม
ไอไอเดียไม่ตรงกับทางสตูดิโอเขาประกาศออกมาแบบนี้อ่าพอ
อืม อืม
ประกาศออกมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วแซมไลมี่ออกมามาทำทำออกมาเป็นแบบแม่งหนังแบบกึ่งสยองขวัญจำได้ว่าเออ ก็เป็นไปได้ว่าเออผู้กำกับคนแรกเขาคงไม่อยากไม่อยากพา
อืม
Doctor Strange ไป way นี้มั้งอะไรเงี้ยซึ่งในสตูดิโออาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากได้เป็นแบบ Doctor Strange Doctor Strange แม่งแบบ หนังสยองขวัญหน่อยว่ะแม่งมีความแบบแปลกประหลาดในนั้นหน่อยอะไรเงี้ยเขาอาจจะคุยกันไว้แบบนั้นแต่ผู้กำกับแบบอาจจะไม่อยากทำแบบนั้นก็ได้
อื
อ่ะยกตัวอย่างเฉยๆ
ม
ทีนี้ เคสนี้ก็ Hololive นี่ก็เหมือนกันก็แบบอาจจะแบบมี way เนี่ยเฮ้ยเราอยากจะทำแบบนี้มีโปรโตคอลหนึ่งสองสามสี่ แต่ artist ศิลปินไม่อยากทำ ไม่ใช่ way ที่ศิลปินอยากทำก็
อื ม
ก็ ก็ออกมาอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อืม
อืม
เออ ๆ น่าสนใจ เออ ถ้าพูดอย่างงี้ยัง ถ้าเกิดมาจริงจังพูดอย่างเงี้ย เออ พอ พอเข้าใจได้ว่า เออ มันอาจจะไม่ความผิดของบริษัทก็ได้
อ่า หรือหรืออ่ะ
มันก็แค่ความคิดเห็นไม่ตรงกันจริงๆอืม
ใช่หรือแบบบางทีสมมุติว่าบริษัทต้องมีอันนี้ผมจินตนาการเฉยๆอันนี้สมมุติเฉยๆสมมุติเฉยๆจินตนาการว่าสมมุติว่าเฮ้ย
อืม
งานนี้ต้องไปขายงานแบบเฮ้ยต้องเล่นเกมนี้ของลูกค้าว่ะอะไรเงี้ยแล้วคนอื่นแบบว่าสมมติแบบระระบบอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยต้องต้องเล่นเกมนี้ของลูกค้าว่ะมีศิลปินคนไหนที่เล่นเกมนี้ได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องแบบ
อืม
เลือกมาสามคนแล้วแบบแบบ แบบเกิดแล้วเกิดหนึ่งในสามคนนี้แบบไม่ไม่อยากเล่นเกมนี้เลยอ่ะ แต่แบบจำเป็นต้องมาเล่นเกมนี้ก็คือ
อืม เพราะมันสปอนเซอร์อืม
เป็นสปอนเซอร์มาก็ก็เนี่ยแหละครับผมว่ามันทรงๆประมาณนี้เออ
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นได้อืมแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นศิลปินอิสระคือก็คือไม่ไม่ไม่รับงานไง <laughs> ไม่รับงานไงประมาณนั้น
อา นั่นแหละ โอเคก็แหละ อืม อืม เชิญ อืม ไม่ต้องเลยเออจัดเลยอยากเล่นอะไรก็เล่นได้
เออ
อืม
ใช่ใช่นะครับ
อยากจะไม่ทำก็ทำได้ อา <chuckles> อะ ยังเหลือเวลาเดือนหนึ่งดูซิว่า ระ ระหว่างเดือนนี้ ชิอองจะพูดอะไรที่น่าสนใจออกมาบ้างอีกหรือเปล่า
ใช่ใช่นะ
ก็ในระหว่างนี้ก็เพิ่งเดือนนี้เป็นวันที่เจ็ดที่ประกาศก็คือเมื่อวานวันที่หกเดือนสามนะ ก็ถือว่าโอเคก็คือลึกแล้วไม่ใช่เดือนหนึ่งไม่ใช่เดือนสอง
อืม ครับ
ก็กว่าจะเกิดเรื่อง
นะ
ก็เดือนสามแต่ก็นั่นแหละยังเหลืออีกไกลอีกก็คือคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละระหว่างจากนี้ไปถึงกับตอนที่ประกาศรายงานผลงานประจำปีว่าเออของผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนั้นถ้ามีผมเชื่อว่าในรายงานผลประกอบการทั้ง เอ่อ Cover ทั้ง Any Color ผมว่าสนุกปีนี้
ครับ
มีอะไรให้พูดอะไรกันหลายอย่างกว่าจะถึงเวลานั้นก็นี่ก็คือเรื่องราวของชิอองที่ประกาศ graduation ไปเมื่อวานนี้แล้วก็จะ ลากันจริงๆก็คือปลายเดือนเมษายนนะฮะอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดมีอะไรระหว่างนี้พูดอะไรน่าสนใจก็จะอาจจะเอามาขยายเอามาพูดมาวิเคราะห์กันอีกทีประมาณนี้ครับผม
โอเค